ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย ตำรวจสอบสวนกลางร่วมตำรวจบคบและสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเข้าตรวจค้นโกดังแห่งหนึ่งในพื้นที่แขวงทับยาวเขตลาดกระบังที่ซุกซ่อนวัตถุอันตรายที่ลักลอบนำเข้ามาจากต่างประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตเตรียมส่งขายให้ผู้บริโภคในประเทศไทยอาทิน้ำยาทำความสะอาดน้ำยาขจัดท่อตันและผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่ไม่มีเลขจดแจ้งจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ชิ้นรวมมูลค่าของกลางกว่า ยี่สิบ ล้านบาททั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากมีการปรากฏเป็นข่าวว่าพบมีผู้เสียชีวิตซึ่งสันนิษฐานว่าเกิดจากการสูดดมก๊าซพิษจากการใช้ผลิตภัณฑ์แก้ไขการอุดตันของท่อและได้รับเรื่องร้องเรียนทำให้ทำการตรวจสอบร้านค้าที่จำหน่ายกลุ่มผลิตภัณฑ์ดังกล่าวผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์โดยไม่แสดงฉลากภาษาไทยจึงทำการสอบสวนและตรวจค้นพร้อมเตือนผู้บริโภคให้ระมัดระวังอันตรายจากผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน นางพงษ์สวัสดิ์ นีลโยธิน ปลัดกระทรวงยุติธรรมเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์การลอกท่อระบายน้ำบริเวณรอบกรุงเทพมหานครและปริมณฑลถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีการนำผู้ต้องขัง สามร้อยห้าสิบสี่ คนลอกท่อระบายน้ำรอบกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตรนับเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ดำเนินการขุดลอกท่อระบายน้ำในช่วงที่เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนช่วยแบ่งเบาภาระงานของเจ้าหน้าที่และบรรเทาปัญหาน้ำท่วมขัง ที่ปราสาทตาควายนอกจากนักท่องเที่ยวจะมามอบสิ่งของและให้กำลังใจทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาดินแดนไทยและคอยอำนวยความสะดวกในพื้นที่แล้วหลายคนที่มาต่างก็ไม่พลาดที่จะขึ้นไปชมความสวยงามของตัวปราสาทตาควายที่ตั้งอยู่บนเนินสูงและเข้าไปไหว้ขอพรภายในลานประกอบพิธีกรรมที่ตั้งอยู่กลางตัวปราสาทอีกทั้งส่องเลขเด็ดบนหินศิลามองเห็นเป็นเลขห้าเจ็ดและสามห้าเจ็ดซึ่งก็อยู่ที่ใครจะมองเห็นโดยจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ ผู้สมัครสอบคัดเลือกเข้ารับการคัดเลือกเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดศรีสะเกษออกมาร้องเรียนสื่อมวลชนหลังมีชื่อสอบผ่านรอบแรกอย่างเป็นทางการแต่กลับถูกเจ้าหน้าที่เรียกตัวไปแจ้งว่าผลสอบไม่ถูกต้องพร้อมประกาศยกเลิกเนื่องจากระบบคอมพิวเตอร์ผิดพลาดขณะที่ผู้เสียหายก็ตั้งข้อสังเกตถึงความโปร่งใสของกระบวนการสอบและเรียกร้องให้มีการตรวจสอบอย่างเป็นธรรมเสนอให้จัดสอบคัดเลือกใหม่พร้อมเปลี่ยนคณะกรรมการสอบทั้งหมดเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ผู้สมัครทุกคนและเพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นของประชาชนต่อกระบวนการสอบของภาครัฐจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการแถลงการหรือหนังสือชี้แจงอย่างเป็นทางการจากทางจังหวัด นายนิธิรุตสิริรุจิพัฒน์ผู้จัดการภาคกลางสามธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเปิดกิจกรรมธนาคารกรุงเทพร่วมส่งมอบ เจ็ดสิบ แสนซีซีบริจาคโลหิตต่อชีวิตทั่วไทยเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีการเชิญชวนพนักงานลูกค้าและประชาชนร่วมบริจาคโลหิตรายไตรมาสในวันเดียวกันทั่วประเทศทั้งนี้ขอเชิญชวนร่วมบริจาคโลหิตเพื่อต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมได้ที่หน่วยรับบริจาคเคลื่อนที่ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่พระรามสาม จุดบริจาคโลหิตของธนาคารทั้ง สิบสอง จุดทุก สาม เดือน ศูนย์บริการโลหิต ภาคบริการโลหิตแห่งชาติ สิบ แห่งทั่วประเทศ และรถรับบริจาคเคลื่อนที่อีกทั้งโรงพยาบาลประจำจังหวัดสาขาบริการโลหิต นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเวทีสาธารณะรับฟังความคิดเห็นผู้บริโภคในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และข้อเสนอเชิงนโยบายระดับพื้นที่แนวโน้มปัญหาผู้บริโภคในระดับชาติและระดับท้องถิ่นซึ่งสภาองค์กรของผู้บริหารหน่วยงานประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดประจวบจัดขึ้นพร้อมมอบใบประกาศนียบัตรให้กับองค์กรสมาชิกดีเด่นในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในโครงการ Open Grant สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีบทบาทในการขับเคลื่อนภารกิจตามหน้าที่อย่างเข้มแข็ง มีความร่วมมือและสามัคคีภายในคณะทำงาน ดำเนินงานแบบบูรณาการและสามารถประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ก็เพื่อต้องการขับเคลื่อนเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติองค์กรของผู้บริโภค พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มุ่งส่งเสริมสิทธิเสียงและศักดิ์ศรีของผู้บริโภคไทย โดยตลอดช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ก็มีการลงนามร่วมกับหลายภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ปิดท้ายกันที่จังหวัดสมุทรปราการ ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ รวบแก๊งชาวเขมร สิบหก คน ลักลอบเปิดสำนักงานรับซื้อบัญชีม้า ส่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามแดน โดยจับกุมได้ที่บ้านเช่าภายในหมู่บ้านบางปูวิลล่า พร้อมแจ้งข้อหาร่วมกันเป็นธุระจัดหาโฆษณา หรือขายข่าวโดยประการใดๆ เพื่อให้มีการซื้อขายให้เช่า หรือให้ยืมบัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์ หรือบัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือความผิดทางอาญาอื่นใด อีกทั้งเตรียมที่จะขยายผลจับกุมเครือข่ายทั้งหมดไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์